สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับ กลับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับ แน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับแบรนด์ CANLIDI นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเป่าลมไร้สาย และก็สามารถใช้เป็นฟังก์ชันดูดฝุ่นเล็กๆ น้อยๆได้ด้วยนะครับ ชื่อรุ่นในหน้าขายของเขาในแอปจะเป็นชื่อรุ่น Mini X3 นะครับ ก็จะมาแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ได้มีกล่องใส่อีกชั้น หรือไม่ได้มีbubble อะไรกันกระแทกมาเลยนะฮะ เพียวๆกันมาเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้ารายละเอียดผมว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลยนะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นด้านข้างกล่องนะฮะประมาณนี้นะฮะภาษาจีนแล้วก็มีภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเขียนตรงนี้ครับว่า High Speed นะฮะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่ออะไรนะ แต่ผมเดาอ่านได้ประมาณ Turbo Fan นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นภาษาจีนล้วนนะ ผมก็ได้ใช้แอปแปลมานะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือชื่อรุ่นจากโรงงานของเขานะครับ BLFS-06 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกระแสในการชาร์จนะครับ แนะนำเป็น recommend ก็คือ 2 แอมป์นะฮะจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้เป็น 5 โวลต์ USB Type C นะครับ เวลาในการชาร์จนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับแรงดันแบตเตอรี่ณขณะนั้น แล้วก็กระแสของตัว wall charge ของเรานั่นเองนะครับ และตัวนี้นะฮะสามารถปรับได้ 6 speed หรือ 6 ความเร็วนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวเครื่องของเขาใช้ไฟนะครับอยู่ระหว่าง 7.4 โวลต์จนถึง 8.4 โวลต์นะครับ น่าจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะ 18650 2 ก้อนนะครับ เท่าที่ดูนะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็คือมีฟังก์ชันสำหรับดูดนะฮะที่ผมแปลมานะเขาบอกว่าต้องใช้กระบอกสูญญากาศแยก ซึ่งในนี้น่าจะแถมมาให้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันครับ เมื่อแกะกล่องออกมาสิ่งแรกที่เราจะเจอคือสาย USB นะฮะ อันนี้แถมมาให้ 1 เส้นเป็นสีขาวนะครับ หัวด้านหนึ่งจะเป็น USB Type A นะครับ อีกด้านจะเป็น USB Type C นะครับ ก็คุณภาพถือว่าปกติทั่วไปไม่ได้แย่นะครับ เพราะผมเคยเจอแย่กว่านี้คือเส้นเล็ก ๆ เลยนะ แต่ที่แถมมาจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้สายเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนใหญ่ผมจะใช้ของ s a g e r นะครับ ก็คือแบรนด์จีนเหมือนกันนี่แหละ แต่เขาจะมีคุณภาพหน่อยนะครับ รองรับกระแสสูงๆได้ดีนะครับ ไม่มีค่าต้านทานตกคร่อมในสายเยอะ เพราะเขาใช้เป็นทองแดงแท้ด้วย มันจะชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ สายชาร์จมีผลกับการชาร์จนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้เหมาะสมด้วยครับ ถัดมานะครับจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ Turbo Fan User Manual นะครับ CANLIDI นะ เป็นบุญตามากเลยนะครับ ที่เห็นคู่มือจากทาง CANLIDI แล้วเขียนว่าเป็น CANLIDI แบบนี้นะฮะ <laughs> ปกติไม่ค่อยเห็นครับ ปกติจะเป็นแบบคู่มือมาจากโรงงานเพียวๆ ไม่ค่อยได้ตีอะไรแบบนี้นะครับ เป็นบุญตาจริงๆครับ เพราะว่าค่ายนี้ส่วนใหญ่ไม่เน้นคู่มืออยู่แล้วนะฮะ เน้นการใช้งานแบบด้นสดนั่นเองนะครับ โอเค เปิดมานะฮะ โอเค ยังเป็นภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจง่ายหน่อยนะ ดีกว่าภาษาจีนเยอะ แต่ยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรนะฮะ เราสามารถถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ไปแปลใน Google Translate ได้เลยนะครับ ถึงแม้บางอย่างอักขระไวยากรณ์จะแปลไม่ตรงบ้าง แต่มันยังพอจับใจความได้นั่นเองครับ ก็จะเป็นอินโฟกราฟิกนะฮะ บอกให้เรา รู้ว่าต้องใช้งานแบบไหนยังไงนั่นเองนะครับนี่นะฮะรอบสูงสุดเขียนเอาไว้ 110,000 รอบต่อนาทีอู้ถึงเหรอ แต่ก็ไม่แน่นะฮะเพราะพวกนี้มันเป็นแบบ Turbo Jet Fan นะครับอาจจะสูงขนาดนั้นก็ได้นะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องของทาง CANLIDI ตัวนี้นะครับ Mini X3 ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับแน่นอนครับอันดับแรกคือตัวเครื่องนะครับอันดับที่ 2 คือเป็นท่อต่อสำหรับดูดฝุ่นนะครับอันดับที่ 3 นี่ก็คือเป็นกระบอกสำหรับดูดฝุ่นด้านในนี้จะมีเป็นไส้กรองนะครับวิธีการถอดก็แค่บิดออกมานะครับประมาณนี้นี่ฮะถอดออกมาก็บิดออกมาตรงๆแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว cover ไส้กรองของเขาตัวไส้กรองก็จะเป็นตัวนี้ครับแล้วก็นี่คือจะเป็นห้องดูดฝุ่นของเขานะครับ ตัวไส้กรองสามารถเป่าฝุ่นทำความสะอาดได้นะครับเท่าที่ดูวัสดุนะครับจะคล้ายๆกับตัว CANLIDI เครื่องดูดฝุ่นตัวใหญ่ที่เป็นตัวแรกที่ผมเคย Review จากทางแบรนด์เขาไว้นะครับวัสดุจะคล้ายๆกันผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเรียกว่าวัสดุอะไรนะครับผมกลัวพูดผิดไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าวัสดุแบบนี้ผมเคยเอาไปล้างแล้วนะครับแล้วก็วางตากผึ่งลมให้แห้งมันก็สามารถกลับมาใช้งานต่อได้ครับไม่มีปัญหาไม่เปื่อยยุ่ยนะฮะก็ใส่กลับเข้าไปประมาณนี้ นะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้ครับอุปกรณ์ภายในกล่องงั้นเดี๋ยวเรามาดูวัสดุตัวนี้กันครับตัวเครื่องของ Mini X3 ตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะพลาสติกเหมือน PP ผสม ABS นะครับยังไม่ใช่ PA6 GF30 นะครับเนื่องจากเส้นใยไฟเบอร์จะไม่ได้มีภายในให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็จะประมาณนี้รูปทรงดูแบบว่าธรรมดา simply นะฮะแต่ว่ามันก็จับถนัดดีด้วยความที่มันไม่ได้ใหญ่มากนั่นเองนะครับโอเคเลยมือเล็กมือใหญ่สามารถจับได้นะครับด้านนี้ก็เอาไว้สำหรับต่อตัวท่อดูดฝุ่นนะครับแล้วท่อดูดฝุ่นนี้ก็จะเป็นพลาสติก PC นะครับผสม ABS จะต่างกับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่ได้เงานะครับจะเป็น PP แต่ถ้า PC เนี่ยมันจะเงานะครับ ตกแตกเหมือนกันครับพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะเราก็ใส่ไปด้านหลังแบบนี้ครับป๊าบนี่นะฮะมันก็จะสามารถดูดฝุ่นได้แล้วนะครับถ้ามันยาวไม่พอเราก็ต่อท่อตัวนี้เข้าไปครับก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะฮะตัวนี้เอาไว้เน้นแบบดูดฝุ่นในรถนะฮะดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆตามซอกโซฟาหรืออะไรต่างๆซอกทีวีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่เราไม่ได้อยากใช้เครื่องดูดฝุ่นตัวใหญ่ๆนะครับฝุ่นเล็กฝุ่นน้อยตามคีย์บอร์ดของเราอย่างนี้นะฮะก็ใช้งานได้ดีแต่เสียอย่างเดียวจะไม่ได้มีพวกหัวที่เป็นขนแปรงมาให้นะไม่งั้นจะไปดูดฝุ่นตามพวกคีย์บอร์ดนะครับมันจะดีมากๆเลยนะฮะพวกแป้นพิมพ์ต่างๆประมาณนี้ครับส่วนหัวลมตรงนี้นะครับก็สามารถถอดได้นี่นะฮะเป็นแม่เหล็กครับ นี่เลย นะฮะ เป็นแม่เหล็กแบบนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้ต่อหัวรีดลมแบบนี้นะฮะ เราสามารถใช้ลมแบบใหญ่ๆแบบนี้เพื่อเพิ่มความกว้างในการกระจายลมนั่นเองนะครับถ้าเราใส่เข้าไปนี่ก็จะเหมาะกับพวกเป่าฝุ่นต่างๆนะฮะที่เราต้องการโฟกัสลมลงไปณจุดนั้นครับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วครับพวกนี้ไม่ได้มีอะไรมากกดปุ่มสีแดงค้างครับ เมื่อกดค้างขึ้นมานะครับด้านบนจะเป็นระดับขีดแบตเตอรี่แน่นอนครับมีอยู่ 3 ขีด แล้วก็ขออนุญาตแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับแบตเตอรี่พวกนี้นะไม่ควรใช้จนแบตหมดครับก็คือพูดง่ายๆว่าเหลือประมาณ 2 ขีดนะครับเตรียมชาร์จได้แล้วนะฮะแล้วพอมันใช้งานเนี่ยแน่นอนแบตเตอรี่มันจะมีการอุ่นขึ้นนะครับอย่าเพิ่งไปชาร์จเลยทิ้งไว้สักพักให้แบตเตอรี่มันเย็นมันคลายความร้อนก็คือคลายความเครียดของเซลล์ก่อนนะครับวิธีนี้จะช่วยทำให้ท่านนะครับถนอมการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ที่ผมเคย Review ไปก่อนในช่องนะครับก็ใช้งานยาวๆตอนนี้แบตเตอรี่ก็ยังไม่เสื่อมเลยนะครับอันนี้ผมเอาไปใช้แล้วนะมันก็จะเหลือ2ขีดครับเดี๋ยวผมจะใช้นิดนึงนะแล้วผมก็จะเอาไปชาร์จครับแต่ว่าจะตั้งไว้ให้เย็นก่อนนะแล้วค่อยไปชาร์จครับสังเกตดีไซน์นะสวยกันคนละแบบครับแต่ส่วนตัวผมว่าผมชอบอันนี้นะดูแล้วมันกระทัดรัดดีครับมันพกพาใส่กระเป๋าได้ง่ายนะฮะเวลาเราพกใส่กระเป๋าหัวตัวนี้เราก็ถอดเก็บได้มันก็ไม่เกะกะครับใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงสบายเลยครับวิธีการใช้งานก็พอเราเปิดสวิตช์แล้วเราก็กดครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6ถามว่าแรงไหมแรงนะมันถีบถอยหลังมาเองนะครับเมื่อสักครู่นะงั้นเดี๋ยวผมวัดลมกับแรงกดให้ดูดีกว่านะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาลองวัดแรงกดของเจ้า CANLIDI Mini X3 ตัวนี้ดูนะครับโดยผมจะขออนุญาตวัดที่แรงลมสูงสุดเลยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นแรง thrust หรือว่าแรง force กดของมันนะครับโดยการจะเพิ่มไปที่ความแรงสูงสุดครับ นี่นะฮะ จะอยู่ประมาณ107 108 กรัม ประมาณนี้ฮะ106ต่อให้เรากดลงไปเยอะมันก็ไม่ขึ้นนะครับ มันต้องอยู่ประมาณนี้นะฮะการวัดแรงกดที่ถูกต้องนะฮะ โอเคเอเวอเรสมาประมาณ105กรัมครับ อันนี้ก็คือแรงกดของเขานะครับประมาณ105กรัมแล้วเดี๋ยวลองตัวเก่าดูนะครับว่าแรงกดของเขาเท่าไหร่นะ ตัวเก่าจะอยู่ที่ประมาณ90กรัม91กรัมโดยประมาณนะครับอยู่ประมาณนี้ครับตัวเก่านะครับ ในส่วนนี้แบตเริ่มอ่อนนะครับพอแบตเริ่มอ่อนเนี่ยแรงลมมันก็จะถอยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นได้ชัดว่ามันถอยมานิดนึงนะครับจาก90 91เนี่ยเหลือประมาณ88กรัมอันนี้ก็คือแรงกดรุ่นเก่าของเขานั่นเองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมถือว่าแรงกว่ารุ่นเก่าของเขาอย่างแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเล็กกว่ากระทัดรัดกว่านะครับเยี่ยมไปเลยงั้นเดี๋ยวลองมาวัดแรงลมแต่ละเบอร์ดูครับว่า6ระดับแรงลมของเขาได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันบ้างนะครับผมจะเริ่มทีละเบอร์เลยนะครับมันมีทั้งหมด6ระดับก็6เบอร์นะอันดับแรกเบอร์1ก่อนครับผมก็จะอยู่ห่างโดยประมาณนี้นะฮะ เบอร์ 1นี่ล่อไป 43 44 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะประมาณนี้ อันนี้คือเบอร์ 1ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 2ไปเลยนะครับ เบอร์ 2ครับ โอ้ประมาณ 60ฮะ เบอร์ 3ครับ 68 69เลยนะฮะ 70โอ้ 73เบอร์ 4ครับ โอ้ เบอร์ 4ประมาณ 80 กว่า 85ครับเบอร์ 5ครับ 94แล้วสุดท้ายเบอร์ 6ครับ โอ้ พีคสุดก็จะประมาณ 98 นะเดี๋ยวผมขอวัดเบอร์ 6 อีกทีนะ มิเตอร์จะปลิวครับทุกท่าน เมื่อกี้มิเตอร์ผมจะปลิวร่วงเลยนะฮะเอาเป็นว่าตะกี้ผมกดทันที่ 99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่จริงๆแล้วตะกี้มัน peak ไปประมาณ 103 104 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับก็คือการวัดของผมจะอยู่ประมาณนี้ระดับเนี้ย จ่อเข้าจ่อออกอยู่ประมาณนี้ครับก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างอาจจะไม่ได้แม่นยำบ้างต้องขออภัยนะครับเพราะว่าลมมันแรงมือเราก็ไม่ได้นิ่งด้วยนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบ ตัววางตัว stand อะไรไว้เงี้ยครับต้องขออภัยด้วยแต่ว่าคร่าวๆแรงลมเบอร์ 6 ก็จะอยู่ประมาณเป็น100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนะ90เนี่ยมีแน่นอนครับทุกท่านเพราะฉะนั้นเหมือนเราเอาตัวไปวิ่งผ่านลมด้วยความเร็วลม90กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่าลมมันก็โอเคไม่ธรรมดานะฮะแต่ในเรื่องแรงกดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับพวกเทอร์โบเจ็ตตัวใหญ่ๆแบบที่ใช้แบตเตอรี่21โวลต์อยู่แล้วนะครับตัวนั้นก็ประมาณนี้ครับในส่วนของเรื่องแรงลมนะงั้นเดี๋ยวเรามาลองไปดูดฝุ่นกันดีกว่านะครับในเรื่องเป่าเนี่ยผมว่าไม่น่ายากนะเป่ามันโอเคอยู่แล้วล่ะครับทุกท่านก็เห็นแล้วว่าแรงลมประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็การเป่าลมเป่าอะไรเนี่ยมันเย็นอยู่แล้วแล้วก็การเป่าฝุ่นเป่าสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันได้อยู่แล้วไปลองดูดให้ดูดีกว่านะฮะเพราะว่าการเป่าเนี่ยมัน basic ไปเดี๋ยวเราไปดูดกันครับผมต่อท่อดูดฝุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าตอนเราเป่าลมออกใช่ไหมครับมันมีทั้งหมด6ระดับแน่นอนครับการดูดฝุ่นมันก็จะมีทั้งหมด6ระดับนะครับโดยผมจะขออนุญาตเริ่มที่เบอร์1นะครับเบอร์3และเบอร์6เลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นถึงความแตกต่างทั้ง3ระดับโดยประมาณนะครับอันดับแรกเป็นเบอร์1ครับกดป้าบ มันก็จะเป่าลมออกปกตินะฮะแต่ว่าด้านนี้เราเอาไปดูดได้เลยลองดูนะครับ อันนี้คือเบอร์1นะนี่นะฮะ แค่เดินไปใกล้ๆนะครับประมาณนี้ฝุ่นมันก็จะเข้าไปอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือเบอร์1นะครับ เบอร์1เองนะ โอเค ต่อไปผมจะขอเป็นเบอร์3ครับ เบอร์3นะฮะ นี่ครับ ปรับเป็นเบอร์3เรียบร้อยแล้ว ก็จะแรงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหม เพียบเลย เข้าไป สบายสบายเลยครับ เบอร์3โอ้โหใช้ได้ นะฮะ ต่อไปเบอร์แรงสุดเบอร์6ครับ นี่เบอร์6ครับมาบเป็นไง ผมว่าเบอร์3ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพียงครับ แล้วแบตเตอรี่ผมใช้ไปแค่ขีดเดียวเองนะครับ ที่ทำการทดสอบไปนะฮะ ก็ไม่ได้กินแบตอะไรมากมาย ถือว่าการชาร์จ1ครั้งก็น่าจะใช้งานได้หลายครั้งอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้เอามาใช้พร่ำเพรื่ออะไรมาก ผมว่ามันก็อยู่ได้นานนะครับ การดูดฝุ่นต่อเนื่องนี่ผมว่ามันอาจจะพอๆกับเป่าลมฮะ ไม่ได้กินอะไรมากมายนะในส่วนนี้นะครับ ก็ใช้งานดีครับประมาณนี้เลยโอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัว Turbo Fan ชื่อรุ่นทางการค้าของเขาก็คือ Mini X3 นะครับ แต่ถ้าชื่อรุ่นจากโรงงานจะเป็น BLFS-06 นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยดีกว่ารุ่นเก่าครับ เนื่องจากแรงลมเนี่ยได้แรงลมที่มากกว่าแรงกดที่มากกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะสามารถพกพาได้สะดวกกว่า เนื่องจากตัวปากตัวนี้นะครับ มันสามารถถอดได้นะฮะ ใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อนี่คือง่ายเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตรงส่วนนี้กระทัดรัดครับ ใช้งานได้ดีเลย ก็เหมาะครับเป่าลมเย็นให้ตัวเราเวลาเราไปนอกสถานที่ยืนรอรถหรืออะไรต่างๆทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ มันร้อนๆอ้าวๆเราก็สามารถหยิบตัวนี้นะมาเป่าเราให้เย็นได้ โดยเสียงไม่ได้ดังจนเกินไปครับ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็การเป่าฝุ่นนะครับ บนโต๊ะทำงานเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยผมถือว่าโอเคนะฮะ มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับใช้งานหนักๆ เหมือนพวกเป่าพื้นเป่าน้ำอะไรพวกนั้นนะครับ เพราะพวกนั้นมันต้องเป็นตัว 21 โวลต์นะครับ เป่าโต๊ะทำงานเล็กๆน้อยๆ เป่าฝุ่นจากพวกแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดต่างๆนะฮะ ประมาณนี้กำลังดี แต่จุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นได้นะครับ ดูดฝุ่นแบบ handheld มือถืออย่างเงี้ยพกพาสะดวกมากเลยครับ เน้นเอาไว้ดูดฝุ่นในรถเนี่ยดีมากๆครับนะ สุดยอด ก็ตัวนี้ผมถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ใช้งานดีสามารถชาร์จ USB Type C ที่เรามีกันทุกบ้านอยู่แล้วได้เลยครับ ตัวนี้นะฮะราคานะที่เข้าไปดูนะครับ ถูกสุดจะอยู่ที่ประมาณ 503 บาทเท่านั้นเองครับ ราคาไม่ได้แพงจนเกินไป ถ้าใครสนใจนะ พิกัดสั่งซื้อนะครับ อยู่ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ